รีวิวยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนค่ะ มีข้อดีข้อเสียยังไง ใครเหมาะกับการกินยาคุมแบบรายเดือนบ้าง แล้วมันมีกี่แบบ Q&A by p e n a g y ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนนะคะ เพราะว่ามีน้องหลายคนถามเยอะมากเลยค่ะว่า ยาคุมกำเนิดแบบรายเดือน มันไม่เหมือนยาคุมฉุกเฉินยังไง แล้วหนูควรจะเลือกกินตัวไหน มีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ ยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนนะคะ แบ่งได้เป็น 2 ประเภทแล้วแต่วิธีการแบ่งเนาะ อาจจะเป็นจำนวนเม็ดนะคะ ก็จะเรียกยาคุมกำเนิดแบบ 21 เม็ด ยาคุมกำเนิดแบบ 28 เม็ดเนาะ หรืออาจจะแบ่งตามชนิดของฮอร์โมน เป็นยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยว ก็คือมีฮอร์โมนตัวเดียวนะคะ ตามชื่อเลย กับยาคุมแบบฮอร์โมนรวม ก็จะมีฮอร์โมน 2 ชนิด ก็จะเป็นกลุ่มเอสโตรเจนกับกลุ่มโปรเจสเตอโรนนะคะ ยาคุมแบบฮอร์โมนเดี่ยวเนี่ยจะมีขายไม่ค่อยเยอะในยี่ห้อในท้องตลาดทั่วไปนะ เพราะว่ามี เป็นฮอร์โมนกลุ่มโปรเจสเตอโรนก็จะใช้กับคนที่แพ้เอสโตรเจน กับอีก กลุ่มประเภทหนึ่งก็คือคุณแม่ให้นมที่อยากกินยาคุมแบบรายเดือน ก็เพราะว่าตัวเอสโตรเจนนะคะก็จะมีผลทำให้ปริมาณน้ำนมลดน้อยลง หรือ บางคนมีปัญหาเรื่องฝ้า เป็นฝ้าอยู่แล้ว หรือว่ากลัวเป็นฝ้า แต่อยากกินยาคุมแบบรายเดือน เดี๋ยวพี่นัจจี้ทำคลิปเรื่องยาคุมฮอร์โมนเดี่ยวอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันก็มีรายละเอียดของมันค่อนข้างเยอะเนาะ เดี๋ยวทำให้อีกหนึ่งคลิป ยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมนะคะ ก็จะประกอบด้วยฮอร์โมน 2 ชนิด คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน ซึ่งเจ้าเอสโตรเจนนะคะ ทุกยี่ห้อมีเหมือนกันหมด ต่างกันที่ปริมาณ ปริมาณจะมีตั้งแต่ 15 ไมโครกรัม 20 ไมโครกรัม 30 ไมโครกรัม แล้วก็ 35 ไมโครกรัม ซึ่งปริมาณเนี่ยค่ะ ก็จะมีผลต่อคุณสมบัติบางอย่างของตัว ยาคุม สมัยก่อนนะคะ เราจะเรียกฮอร์โมนที่อยู่ในยาคุม ว่าเป็นยาคุมชนิดฮอร์โมนสูงหรือฮอร์โมนต่ำ ก็จะดูที่ปริมาณเอสโตรเจนที่เป็นส่วนประกอบ ถ้าเกิน 50 ไมโครกรัมขึ้นไป จะเรียกว่ายาคุมฮอร์โมนสูง แต่ตอนนี้ที่ใช้ในท้องตลาดทั่วไปแล้วมีขายนะคะ เพื่อการคุมกำเนิดเนี่ย ก็จะมีปริมาณต่ำกว่า 50 ทั้งนั้นเลย งั้นก็จะเป็นยาคุมฮอร์โมนต่ำทั้งสิ้น แต่จะเป็นต่ำมากต่ำน้อยว่ากันอีก แต่มันก็จะมีเลเวล เจ้าเอสโตรเจนเนี่ยค่ะ มันมีผลยังไง บางคนแพ้เอสโตรเจนนะคะ กินไม่ได้จะมีอาการข้างเคียง หรือบางคนมีอาการแพ้คือเป็นผื่น แล้วเจ้าเอสโตรเจนที่เป็นส่วนประกอบในยาคุมแบบฮอร์โมนรวมอะค่ะ มันมีคุณสมบัติยังไง จะบอกว่าก็คือที่บางคนกินยาคุมแล้วเรียกเมายาคุมอะค่ะ ก็คือคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะ หรือบางคนก็ผะอืดผะอม อันนี้ค่ะเป็นผลของเอสโตรเจนทั้งสิ้น ฉะนั้นถ้าเรากินยาคุมที่มีปริมาณเอสโตรเจนต่ำๆ อาการข้างเคียงเหล่านี้ก็จะลดลง หรือบางคนแพ้เอสโตรเจนค่ะ มีเอสโตรเจนกินแล้วเนี่ยอาจจะเป็นผื่นขึ้น แน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกได้ ก็จะเป็นกลุ่มที่แพ้เอสโตรเจน ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเลือกชนิดของยาคุมเราก็จะต้องดูเกี่ยวกับเอสโตรเจนด้วย อีกอย่างก็คือคนที่มีฝ้า แล้วจำเป็นต้องกินยาคุม ก็จะต้องเลือกปริมาณยาคุมที่มีเอสโตรเจนต่ำๆหรือต้องเลือกชนิดที่ไม่มีปริมาณเอสโตรเจนเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็ซื้อยาคุมที่มีเอสโตรเจนต่ำไปเลยสิคะ ทำไมเราต้องมีปริมาณเอสโตรเจนหลากหลายขายในท้องตลาดเนาะ หลายคนอาจจะคิดแบบนี้ จะบอกว่าถ้าในร่างกายของเราอะค่ะ มีปริมาณฮอร์โมนอยู่ระดับหนึ่ง ถ้าเรากินเอสโตรเจนต่ำเกินไปหรือต่ำกว่าที่ร่างกายต้องการนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเลือดออกกระปิดกระปอย ระหว่างที่กินยาคุมได้ หรือประจำเดือนมาก่อนช่วงเวลาที่ควรจะเป็น หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือพอปริมาณเอสโตรเจนต่ำอะค่ะ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ยลดลงถ้าคุณเป็นคนไม่มีวินัย ระยะเวลาในการกินยาเนี่ยต้องเป๊ะมากๆ เพราะว่าถ้ายิ่งเอสโตรเจนน้อยเนี่ย ถ้าคุณแบบกิน late นานๆ กิน late เกิน 3 ชั่วโมง เป็น 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง หรือบางคนนึกได้ตอนเช้าค่อยกิน ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ย มันก็จะลดลง ฉะนั้นเนี่ยปริมาณของฮอร์โมนเอสโตรเจนคุณต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวคุณนะคะว่าเป็นแบบไหน ไม่มีว่าเฮ้ยน้อยดีกว่าหรือเยอะดีกว่า แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำจนเกินไป คุณกินยาคุมนานๆเนี่ยคุณอาจจะทำให้คุณไม่มีประจำเดือนได้ คือบางคนรู้สึกซีเรียสกับการเป็นไม่เป็นเมนถ้าไม่กินยาคุม คุณก็อาจจำเป็นจะต้องขยับกินยาคุมที่มีปริมาณเอสโตรเจนสูงมากขึ้นก็ได้เนาะ ตัวย่อที่เห็นในแผงอะค่ะ มันจะเขียนตัว EE นะคะ E 2 ตัว หรือจะเขียนว่า ethinyl estradiol ได้ก็คือกลุ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองนั้นแต่ละยี่ห้อเนี่ยคุณต้องเลือกตัวแรกก่อนนะว่า EE หรือเอสโตรเจนเนี่ยคุณต้องการปริมาณเท่าไหร่ให้เหมาะสมกับตัวคุณค่ะ ส่วนประกอบที่ 2 ของยาคุมแบบฮอร์โมนรวมหรือฮอร์โมนตัวที่2นะคะก็คือฮอร์โมนกลุ่มโปรเจสโตเจนหรือโปรเจสเตอโรนนะซึ่งแต่ละยี่ห้อนะคะจะมีความแตกต่างกันถึงชนิดของมันเลยนะในปัจจุบันน่าจะมี4 generation นะคะซึ่งในแต่ละ generation หรือแต่ละฮอร์โมนเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันแล้วทำไมเราต้องพัฒนาเป็นแต่ละ generation เนาะถามว่าประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดมันมากน้อยต่างกันเหรอจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ยใกล้เคียงกันมากแต่การที่พัฒนาขึ้นนะคะเพื่อลดอาการข้างเคียงที่เกิดจากตัวฮอร์โมนกลุ่มโปรเจสเตอโรนนะคะก็คือมันจะทำให้เกิดภาวะ บวมน้ำอ้วนน้ำหนักขึ้นเกิดสิวผิวมัน ขนดก นะคะพวกนี้มันจะเกิดจากตัวฮอร์โมนกลุ่มโปรเจสเตอโรนเนี่ยเขาก็พัฒนาเพื่อให้ลดอาการข้างเคียงตัวนี้ลงแล้วก็ต้านฮอร์โมนเพศชายให้มากขึ้นก็เลยทำให้แต่ละ generation นะคะก็มีคุณสมบัติต่างกัน และก็ทำให้ราคาของยาคุมกำเนิดต่างกันไปด้วยฉะนั้นในการเลือกยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวมเนี่ยมันมีเงื่อนไขหลักๆคือ2อย่างค่ะข้อแรกคุณต้องเลือกปริมาณ เอสโตรเจนก่อน ข้อ2ก็คือคุณต้องเลือกชนิดของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนหูฟังดูยากนะคะพี่นัจจี้ใช่ค่ะมันฟังดูยากแต่ก็เลยแนะนำเสมอว่าปรึกษาร้านยาที่มีเภสัชกรนะคะเดี๋ยวพี่นัจจี้จะทำคลิปรีวิว ยาคุมเป็นตัวตัวไปนะคะเพราะว่าคุณต้องเลือกยาคุมให้เหมาะกับตัวคุณค่ะไม่มียาคุมตัวไหนดีที่สุดสำหรับทุกคนหรือดีที่สุดในโลกนะมันมีดีที่สุดสำหรับตัวเราแค่คนเดียวฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อยาคุมกำเนิดตามเพื่อนนะคะเพราะวิธีการเลือกเนี่ยมันขึ้นกับหลายอย่างขึ้นกับวัตถุประสงค์ของคุณที่คุณกินยาคุมกำเนิดและขึ้นกับสภาวะก่อนที่คุณจะกินยาคุมกำเนิดช่วงเวลาที่คุณจะมีประจำเดือนคุณมีอาการอย่างไรบ้าง และเดิมเนี่ยคุณเป็นคนประเภทไหน นะคะเพราะว่าเงื่อนไขพวกนี้มันจะไม่เหมือนกันและมันจะส่งผลต่อการเลือกชนิดของฮอร์โมน